รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปตท.พลังงานที่ยั่งยืน ราชาของแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ลุงเพ็ง
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
แล้วจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
เข้าถึงรสชาติที่สุดของความอร่อย สัมผัสความนุ่ม หอม เจ้าเก่าหนึ่งเดียวเกาะช้างกว่า 20 ปี ราชาของแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ลุงเพ็ง
ที่เล็กทำนาอินทรีย์เนี่ยเล็กจะเน้นข้าวเพื่อสุขภาพทุกชนิดคือตั้งความหวังตอนที่เราทำมาเนี่ยก็คือเราได้กินข้าวที่เราทำเองกับมือก่อนนะคะเพราะฉะนั้นข้าวที่เรากินเองกับมือเราก็ต้องห่วงเรื่องสุขภาพ เรียกว่าวิถีการทำนาเนี่ยมันไม่หลุดไปจากชีวิตคนไทยอะค่ะ มัน เหมือนลงรากฝังลึกในเส้นเลือดไปแล้วอะนะคะ เพราะว่าเล็กก็ทำนามาตั้งแต่เล็กเรียนก็เรียนนะคะ แต่ก็มาไม่พ้นอาชีพการทำนา มันก็มา จบอยู่ตรงชีวิตการทำนา แต่ว่าดีกับคนอื่นหน่อยในการทำนาแล้วเราคิดพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากการศึกษาเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราศึกษาเรามีความรู้ เราก็สามารถมาเอาความรู้นั้นไม่ว่าคุณจะเรียนแขนงไหนมา แต่มันสามารถมาปรับใช้ได้กับทุกอาชีพ นะคะแล้วมันทำให้เราไม่ได้จบกับทำนาขายโรงสี เราทำนาเรามาแปรรูปเอง นะคะ เรามาได้กินข้าวของเราเอง เรามาได้แบ่งปัน ซึ่งมันเป็นวิถีที่มันมีความสุขมากๆอะค่ะเกี่ยวกับชีวิตคนไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ชีวิตที่ปลูกฝังอยู่กับท้องนา เติบโตมากับทุ่งนาตั้งแต่เด็ก ทำให้พี่เล็กหรือว่าคุณสิริรัตน์นะครับ อยู่อย่างมีความสุข มีการแบ่งปันให้การเอื้อเฟื้อต่อกันทำให้วันนี้นะครับพี่เล็กก็ยังคงผูกพันอยู่กับชาวนา คุณผู้ชมครับ แต่ว่าเมื่อย้อนกลับไปในอดีตนะครับ พี่เล็กได้ใช้สารเคมีในการที่ทำนาข้าวจนกระทั่งประสบกับปัญหาอย่างใหญ่หลวงครับ
คือแรกเริ่มเนี่ยเล็กก็ทำข้าวเคมีทั่วไปนี่แหละค่ะ อยู่กับสามีนะคะ ทำได้มาพอมา จำไม่ได้ว่าปีอะไร แต่ว่าปีนั้นมีหนอนม้วนใบระบาดเยอะมาก ก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วแฟนเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องนี้เขาก็จะบอกว่าทำยังไง <laughs> ทำยังไง แล้วก็ไปร้านจัดยาทั่วไปเนี่ยค่ะร้านขายยาเคมีทั่วไป เขาก็จะจัดยามาให้เลยเนี่ยยูอะไรอย่างงี้จำได้เลยเที่ยวแรกเนี่ย 4,000 บาท แฟนเขาก็ฉีดไปได้สัก50หม้อพอเข้าหม้อที่51 52เริ่มช้าลง เริ่มช้าจนไม่ไหวนั่งข้างคะน้าบอกเล็กไม่ไหวแล้ว คือนอกยาแล้วนอกยาเคมีแล้ว
ในครั้งอดีตที่ใช้สารเคมีอย่างหนักหน่วงจากสามีที่ต้องการที่จะได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น และในอดีตนั้นสามีเคยทำนาบัว และได้สะสมสารเคมีในร่างกายมาอย่างต่อเนื่องทำให้สารเคมีนั้น ส่งผลร้ายต่อชีวิตของพี่เล็กและของสามีเป็นอย่างมาก จากการใช้สารเคมีมาอย่างต่อเนื่องและสั่งสมในร่างกายอย่างหนัก จากการนอกในครั้งนั้นนะครับทำให้สามีนั้นป่วยเป็นโรคเรื้อรังมาจนกระทั่งเสียชีวิต
ผลร้ายก็คือแฟนเขาคลุกอยู่กับสารเคมีมานาน <laughs> เรามาทำเราไม่คิดว่าเราจะยืดอายุเขาได้นานขึ้น แต่มาทำกันได้แค่ ปัจจุบันมันแปลกมาทำกันได้แค่ 5-6 ปีแกก็เสีย ผลพวงก็คือ เคมีอะค่ะมันอยู่ในเลือดสูงมันก็เป็นธาตุโลหะหนักเกาะที่ไขสันหลังมันก็ส่งผลไปถึงหัวใจ แกตายด้วยโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันก็คือเลือดไปเดินไม่สะดวกผลพวงมาจากสารเคมีล้วนๆ ก่อนที่จะมาแต่งงานกันเขาทำนาบัวเขาก็คลุกอยู่กับสารเคมีมา20 กว่าปีอะค่ะแล้วพอมาอยู่ด้วยกันก็ทำนาข้าวก็ยังเป็นเคมีอีกฉีดเองคนเดียวไม่จ้างนะคะทำเองทุกอย่างตั้งแต่แปลงนา มาฉีดมาทุกอย่างคือทำเองหมดไม่เคยจ้างใครเลยมันก็เลยผลพวงมันก็เลยหนักด้วยที่เขาสะสมมานานแล้วเพราะว่ามันไม่เฉพาะเข้าทางลมหายใจมันเข้าตามเหงื่อตามรูขุมขนตามเส้นเลือดอะไรพวกนี้นะคะมันก็ไปสะสมไม่นานมันก็เลยเป็นผลพวงเยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันสะสมมานานเพราะฉะนั้นเราเลยก็บอกตรงๆว่าค่อนข้างแอนตี้สารเคมีนะคะ เพราะเท่าที่ศึกษามา 6-7 ปีมาเนี้ยเราสามารถทำได้ จริงๆเราไม่ได้ว่าสารเคมีทุกตัวไม่ดีไม่ใช่มันก็มีบางตัวที่มันไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมมันมีเพราะว่าโลกมันมีวิวัฒนาการไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามโลกาภิวัตน์เพราะฉะนั้นเราต้องดูตามในสิ่งที่ถูกเพราะสารเคมีมันมีบางตัวมันก็เป็นผลร้ายเราไม่จำเป็นต้องไปกระหน่ำฉีดเราสามารถย้อนกลับมาใช้อินทรีย์แบบความรู้ดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตายายเราบวกผสมผสานไปด้วยเราก็ดูเคมีที่มันไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมมันมีจริงๆถ้าเราศึกษาจริงๆหรือว่า ทางหน่วยงานมาให้ความรู้เราจริงๆเราจะรู้ว่ามันมียังไงบ้างนะคะ
จากภาวะหนี้สินที่ล้นพ้นตัว รวมทั้งเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพของสามี ทำให้พี่เล็กนั้นเกิดความท้อแท้ และหาหนทางที่จะหลุดพ้นของการทำนาแบบเดิมๆ สิ่งหนึ่งที่พี่เล็กนำมาใช้ก็คือการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อที่จะนำมาใช้ในการประยุกต์ ในชีวิตประจำวัน จากนั้นพี่เล็กก็คิดค้น มากมายจนกระทั่ง มีโครงการหนึ่งที่เข้ามามีส่วนในชีวิตจนถึงวันนี้โครงการนั้นก็คือ โครงการชีววิถีเพื่อพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ตรงนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้พี่เล็กนั้น มีกระบวนการคิดและกระบวนการทำนาสู่เกษตรอินทรีย์ครับ
เพราะจากเมื่อก่อนเนี่ยพอเราทำข้าวไปแล้ว แถมใช้หนี้ก็ไม่หมดใช้หนี้เถ้าแก่ข้าวนะคะไม่หมดแถมจะต้องเอาใหม่มาลงทุนอีกแต่เนี่ยใช้หนี้หมดแถมมีเงินเหลือกลับบ้านอีกเขาก็เริ่มเห็นดีด้วยตั้งแต่นั้นก็เริ่มทำมาค่ะแต่ ก็ทำมาแบบความรู้เราที่อยู่ปู่ย่าตายายอะเนาะแล้วก็จากสื่อบ้างจากวิทยุจากอะไรเมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์เท่าไหร่จากวิทยุเขาก็บอกว่าทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตน่ะชีววิถีเขาจะมาอบรมการทำจุลินทรีย์ที่วัดใหม่พดุงเขตเองจะไปไหม เขาบอกไป ก็เลยไป แล้วก็มีไป2คนนะที่ทำนานอกนั้นก็ทำไม้ประดับไม้ดอกไม้ประดับกันหมดจนพี่เปียกกฟผ.อะค่ะ พี่สุรพงศ์ก็บอกว่าใครสนใจเป็นแปลงนาสาธิตไหม ก็ยกมือเลยแกก็เลยร่างโครงสร้างมาให้แล้วเราก็ทำเรื่อง พอกลับมาแล้วอะ รุ่งขึ้นอีก2วันเราทำเรื่องไปเลยไปที่กองชีววิถี จำได้เลยตอนนั้นพี่วิทยายานจินดาเป็นหัวหน้ากองเป็นกองเขาเรียกกองชีววิถีนะคะ เรื่องมันก็เงียบไปเราก็คิดว่าเขาคงไม่สนใจเราเนาะ พอสักประมาณไม่กี่เดือนนะคะ6 เดือนได้เรื่องมันเงียบไปนานแล้วก็มี ทางกฟผ.เนี่ยโทรมาหาเรา ชื่อคุณรัตนพร สัมภวคุปโทรมาหาก็โทรมาคุยโทรมานั่นนี่คุยหลายรอบมากเลยโทรคุยอย่างเดียวจนเขาแน่ใจก็เพิ่งรู้ตอนหลังว่าเขาแน่ใจว่าเราทำจริงเขาก็เลยลงมากับป้าเพียงฤทัยวงประเสริฐ2คนเนี่ยลงมา แล้วมาให้ความรู้มาคุยมาให้ความรู้แล้วก็จัดสาธิต สอนการทำโบกาชิสอนการทำ EM สอนการทำ ฮอร์โมนผลไม้ ก็ทำมาแล้วก็ทำแปลงนาเราทำด้วยทำอินทรีย์อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผลพอเขามาส่งเสริมเราก็ทำพอทำเต็มรูปแบบเราได้62ถังก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเอาทางการไฟฟ้ามาบวกกับความรู้ดั้งเดิมเราบ้างบวกกับทางนักวิชาการอิสระบ้างอะไรที่ดีเราก็เอามาเก็บรวมๆไว้ มาณปัจจุบันเราเลยได้ผลผลิตจากแปลงนาบางกรวยอะค่ะปัจจุบันเนี้ย72ถังต่อไร่นะคะทำมา6ปีย่างเข้าปีที่7แต่ถ้านาไซน้อยเนี่ยทำมา3ปีจากที่ได้10ถังกับ20ถังปัจจุบันเนี้ยได้55ถังต่อไร่ ขบวนการก็คือการใช้อินทรีย์มาเป็นตัวช่วยในการทำเกษตรต่างๆไม่เฉพาะข้าวจริงๆทางข้าวในกฟผ.สนับสนุนทุกอย่าง การทำผักปลอดสารผักอะไรเนี่ย ชีววิถีเข้ามาคือการนำจุลินทรีย์มาเพิ่มในแปลงนาหรือในการทำเกษตร นะคะแทนสารเคมี อันนี้คือจุลินทรีย์ค่ะ
จุลินทรีย์ใช่ไหมครับ
ใช่จะจุลินทรีย์เราจะใช้จุลินทรีย์ของทางการไฟฟ้ามาผนวกกับจุลินทรีย์ท้องถิ่นคือจากต้นกล้วย
อืม ครับ
น้ำว้านะคะ มันจะมีสารแทนนินสูง มันจะช่วยฆ่าเชื้อราในดินอะไรได้ด้วยช่วยย่อยสลายได้
อ๋อ อันนี้คือ ทุ่งท้องนาของเราใช่ไหมครับที่เราปลูกข้าวตรงจุดนี้
ใช่ ใช่
บริเวณนี้คือที่ที่เราจะปลูกข้าว
ใช่ การทำนาอินทรีย์เราจะใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายฟางข้าวหรือว่า
ฟางข้าวที่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือฟางข้าวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฟางข้าวที่เราเก็บเกี่ยวแล้วก็จะเห็นฟางข้าว
ใช่
แต่บางที่นะครับพี่เล็กเดินลงมาเนี่ยแตกต่างกันเลยเพราะว่าผมเดินลงมาเนี่ย
มันจะนุ่มมันจะไม่บาดเท้า
จะเห็น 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 ดินนี่นุ่มมากไม่บาดเท้า
อ่า ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าอะไรเพราะอะไรครับพี่เล็ก
โทษนะคะอาจจะ คือการเราใช้จุลินทรีย์คือเราไม่ได้ทำให้หน้าดินตายเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่พื้นนาเขาก็ยังมีอยู่
อืม
ที่เรามาใส่เนี่ยหรือเราเติมจุลินทรีย์
เติมจุลินทรีย์เข้าไป
เติมจุลินทรีย์เข้าไปให้ทำให้ดินฟูเพราะว่าเรามีอินทรีย์วัตถุในนี้
อืม ครับ
ใช่ไหมคะจะทำให้ดินฟูน้ำก็จะสะอาดเหมือนเพิ่มออกซิเจนให้น้ำที่ทำนาเคมีทั่วไปหน้าดินมันจะแข็งเพราะว่าเขาไปเผาฟางเพราะฉะนั้นก็เผาจุลินทรีย์หน้าดินก็จะตายไม่มีตัวที่ช่วยย่อยสลาย
อืม อ๋อ ครับ เอ้าแล้วที่เห็นเขาเผาฟางเผาอะไรตามท้องนาเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามันเผาแล้วทำให้แบบเขาทำนาได้เร็วหรืออะไรไม่ใช่ไหม
จริงๆมันเป็นความเข้าใจผิด
หรือเป็น ครับ
ถ้าวิธีที่ดีสำหรับการทำนาคุณยังทำเคมีอยู่เอาแค่มาลดละก่อน
ครับ
นะคะเราหยดจุลินทรีย์ไปเลยค่ะหยดแล้วก็ขึ้นน้ำเย็นนั้นเลย
ครับ อ๋อ อือฮึอือฮึ
เพราะว่าฟางเขามีแผลอยู่แล้วจุลินทรีย์เหมือนแอลกอฮอล์พอเข้าไปเขาก็จะดูดซับเข้าไปในนั้นเขาจะซึมไปตามแผลของเขา
ครับ อ่า ก็ตาย
จุลินทรีย์เข้าไปอยู่ในนั้นเขาก็จะย่อยสลายฟางได้เร็ว
ครับอ๋อ
แล้วก็วิทน้ำขึ้นมาเพื่อเติมให้เขาให้ฟางเขายุ่ยสภาพดินกลับฟื้นคืนมาคุณว่าเลือกอย่างไหนล่ะคะ
ครับ โอ้นี่ ใช่เป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนนะแต่บางคนก็ยังเห็นเผาฟางนะพี่เป็นหลายๆแห่งบอกพอเกี่ยวข้าวเสร็จเผาเออเร็ว
ใช่ ใช่ทุกคนว่ามันเร็ว ถ้าหมักฟางถ้าสมมติวิทน้ำขึ้นเลยฟางไม่ย่อยเดี๋ยวพอหว่านข้าวไปแล้วฟางจะเหลืองฟางจะเมามันเป็นก๊าซอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่ เออ เออเนี่ยมันจะปล่อยให้มันตายมันจะเหลืองเออใช่ใช่อย่างเงี้ย เออเป็นการ แต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นการเข้าใจผิดไปบางแห่งเนี่ยเห็นพี่บอกว่าเนี่ยเราไม่อย่างเช่นเราถ้าใช้สารเคมีเนี่ยผมไม่กล้าเดินผมกลัวว่าจะ
มันจะคัน
ใช่
อันนี้มีรู้สึกอะไรไหมคะ <laughs> ใช่
ไม่รู้สึกเลยครับอันนี้รู้สึกแบบโอ้โหแบบเราเดินแบบสบายใจมาก
มีแผลก็ไม่เป็นอะไร
เราเหรอครับ
เพราะเราไม่ได้ใช้เคมี
อืมอันนี้เป็นอินทรีย์หมดที่เราใช้ทั้งหมดทั้งนานี่เตรียม
ใช่ใช่ค่ะน้ำเนี่ยก่อนที่เราจะมาเราก็บำบัดเรามีบ่อพักคุณก็เห็น
ครับ
ดังนั้นเราหยดจุลินทรีย์ไปช่วงหนึ่งแล้ว
อืมอืม
พอเราจะเว้นไว้ในบ่อพักเนี่ยประมาณ12
ครับ
ชั่วโมงคืนนึงเราจะปล่อยเข้านาพอปล่อยเข้านาตรงนี้คุณสังเกตจะมีสะพานไม้อยู่ไหมคะ
อืม อ๋อบ่อพักแล้วปล่อยเข้านา ครับ
อันนี้จะเป็นถังเราจะเอาถังมาวางแล้วก็หยดจุลินทรีย์ไป
อ๋อ
เราก็จะปล่อยจุลินทรีย์2 รอบ
อ่าฮะอันนี้คือจุลินทรีย์อันนี้ก็นี่ก็หยดลงไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ก็หยดลงไปในนี้เลย
ใช่
ตัวพี่เล็กเองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญเรื่องของการปลูกข้าว นะครับ คือแกปลูกมาเป็น10 ปีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในการที่จะทำให้มันครบลูปตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตั้งแต่ต้นถึงปลายเนี่ยในส่วนของกระบวนการสีที่เป็นข้าวสารเนี่ยผมก็จะมารับช่วงตั้งแต่การสีไป นะครับ เราก็ โรงสีเนี่ยเราก็ได้สนับสนุนจากไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่อง เกษตรพอเพียงนะครับ มันของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มของโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับของการไฟฟ้าเราก็ได้สนับสนุนโรงสีมา เพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการตลาดนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่เข้าใจเรื่องของการทำตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะรวมกลุ่มกัน แล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าทำนาอินทรีย์เนี่ยมันทำได้จริงนะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะสร้างคุณค่าของการทำนานะครับ สร้างกระบวนการตรงนี้นะครับ ในการทำนาเนี่ยของพี่เล็กเองเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาตรฐานด้วยนะครับ เรามีมาตรฐานตั้งแต่มาตรฐานภายในประเทศ และก็มาตรฐานสากล ซึ่งเราก็ในรูปของแปลงนาเนี่ยเราผ่านมาตรฐานสากล บางตัวแล้ว ของเราเองเนี่ยเราก็มีต้นทุนของการผลิตข้าวที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าการทำมาตรฐานเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ด้วยนะครับ แต่เราก็พยายามจะทำให้ คนเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมองเห็นถึงความสำคัญว่าถ้าเราปลูกข้าวเนี่ยแล้วเราบอกแค่ว่าเราเป็นข้าวอินทรีย์ แต่ถ้าเรามีมาตรฐานเนี่ยมันก็สามารถเพิ่มช่องทาง นะเพิ่มการแข่งขันให้ กับกลุ่ม นะครับ เพราะฉะนั้น ข้าวที่บอกว่าเป็นข้าวอินทรีย์กับอีกข้าวอีกอันหนึ่งที่บอกเป็นข้าวอินทรีย์แต่มีผ่านการผ่านรับรองมาตรฐานเนี่ยแน่นอนลูกค้าหรือคนที่เห็นก็ต้องเชื่อมาตรฐานด้วยนะครับเขาก็จะ อาจจะหยิบ ของที่มาตรฐานก่อน
เราได้ยินพระองค์ท่านพูดว่าปีนี้จะพูดเป็นปีสุดท้ายนะเรื่องการเศรษฐกิจพอเพียงเราจำตรงนั้นมาก แต่การทำนาตามแนวของพระองค์ท่านเนี่ยเราทำแต่ว่าเราไม่ได้ทำตามสูตรเป๊ะ เราทำคือความพอเราทำแล้วเราคิดว่าเราพอเพียงอันนั้นเราคิดว่าเราทำตามแนวพระราชดำรัสขององค์ท่านแล้ว เราได้กินของที่เราทำเองกับมืออันนั้นคือเราพอเพียงและเราไม่ต้องไปซื้อหา นะคะ เรากินทุกอย่างที่เราปลูกเราปลูกทุกอย่างที่เรากินอันนี้คือเป็นเราคิดว่าอันนี้น่าจะเข้ากับแนวพระองค์ท่านเพราะเราเคยพูดตอนที่พระองค์ท่านตรัสในโทรทัศน์ว่าเพราะเราไม่มีโอกาสเข้าเฝ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าถึงเราจะไม่ได้เข้าเฝ้าคนจะไม่รับรู้แต่พระองค์ท่านต้องรับรู้เพราะพระองค์ท่านไม่ใช่บุคคลธรรมดาท่านย่อมรู้ทุกคนที่เป็นราษฎรของพระองค์ท่านเราเคยพูดกันอย่างนี้ต่อหน้าต่อในโทรทัศน์อะค่ะ
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
แล้วจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
เข้าถึงรสชาติที่สุดของความอร่อย สัมผัสความนุ่ม หอม เจ้าเก่าหนึ่งเดียวเกาะช้างกว่า 20 ปี ราชาของแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ลุงเพ็ง สนับสนุนโดย ปตท.พลังงานที่ยั่งยืน ราชาของแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ลุงเพ็ง
คุณผู้ชมครับจากธุรกิจเล็กๆ 90,000 บาทนะครับก้าวมาเป็นธุรกิจที่มีมูลค่ากว่าพันล้านบาทนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูความสำเร็จของเอ็กตาโฟมกับคุณอนันต์ในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการตามหลักกิโลเรานะครับเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับมาที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมในโรงงานที่โอ้โหมีโรงงานหลากหลายนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครเรามาตามหลักกิโลเพื่อที่จะมาพูดคุยกับ นักธุรกิจคนหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จไปอย่างมากโดยเฉพาะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆห้องแถวนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักธุรกิจไทยคนหนึ่งที่น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณอนันต์ศรีธนาอมรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทแอสตาโฟมแอนด์รับเบอร์จำกัดสวัสดีครับคุณอนันต์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับคุณอนันต์ในฐานะของนักธุรกิจที่ใช้เวลาไม่กี่ปีนะครับประมาณสักกี่ปีนะครับที่ก่อตั้งบริษัทแอสตาขึ้น
ครับ ครับ ก็ประมาณ13ปีฮะ
13 ปีก่อตั้งตั้งแต่ปีเท่าไหร่ครับ
ครับ ปี 2546
ปี 2546 ครับเริ่มยังไงครับคุณอนันต์ครับ
ครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องทำธุรกิจ
ครับ
นะฮะเราก่อนนั้นเราทำธุรกิจนำเข้าอาหารสัตว์
ครับ
นะฮะแล้วมาเจอวิกฤตปี 2540
อ๋อช่วงวิกฤตเศรษฐกิจพอดีเลยปี
นะฮะ
2540 ที่ฟองสบู่แตก
ใช่ ใช่
ช่วงนั้น
ครับ
พลิกชีวิตเราเลย
พอช่วงนั้นพอขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนปุ๊บเราก็ธุรกิจอาหารสัตว์ก็เลิก
ครับ ตอนนั้นขาดทุนจากที่เราส่งออกนะครับ
นำเข้า
เอานำเข้าเรานำเข้าเราทำธุรกิจนำเข้ามา
นำเข้ามาใช่ธุรกิจนำเข้า
ครับ
เราเจออัตราแลกเปลี่ยนก็ขาดทุนมหาศาลเลย
จาก 25 บาทขึ้นมาเกือบ50 บาท
ใช่ปี 50 บาท
โอ้โห
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาคิดวิธีว่าเราจะทำอย่างไรเราก็
ตรงนั้นยังครับ ครับ
เอาความรู้ที่เรามีเนี่ยก็มาเริ่มต้นมา
อืม ครับ
ซื้อเครื่องปั๊มตัวหนึ่ง
อืมเครื่องปั๊มตัวเล็กๆใช่ไหมครับเริ่มแรกก็คือเครื่องปั๊มตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆขึ้นมาครับ
แล้วก็ ตัว เริ่มแรกเครื่อง เล็กนะฮะตัวนั้นลงทุน 90,000 บาท
90,000 บาท
อ่าฮะ
เริ่มครั้งแรกเนี่ย90,000 บาท
ใช่ใช่ตัวเครื่องปั๊ม 90,000 บาทแล้วก็ซื้อวัตถุดิบในการทำเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ซื้อจากบริษัทที่เราเคยทำงานมาก่อน
อืม
ซึ่งเราห่างมาประมาณ5 ปีที่ไม่ได้ติดต่อ
ครับครับ
พอหลังจากเราเริ่มปุ๊บเราก็ซื้อกับ บริษัทที่เราเคยทำงานอยู่
ครับ
ก็เอาซื้อเป็นแผ่นยางตัวนี้เนี่ยแล้วก็มาแปรรูป
ครับ อืม
เป็นของใช้เกี่ยวกับเด็กของเล่นเกี่ยวกับเด็กพวกนี้
ปัจจุบันนี้เป็นยังไง ยอด
ปัจจุบันนี้เราทำหลากหลายมากขึ้นนะ
อืมอืม ครับ
ก็ยอดก็พอสมควร
ครับ
นะฮะ
ถามนิดหนึ่งอย่างสมมติอย่างในปัจจุบันที่เราทำเนี่ยอย่างคุณอนันต์ทำ เห็นบอกว่ามีในส่วนของผลิตให้เองผลิตเองด้วยใช่ไหมเป็นแบรนด์ของตัวเองด้วยแบรนด์ของตัวเองนี่เป็นยังไงแล้วผลิตให้กับรายที่สนใจอยากจะมาให้เราผลิตให้ด้วยเป็นยังไง
ครับ ฮะคืออย่างเช่นแบรนด์ที่เราทำเองเนี่ยก็คือจำหน่าย ในตลาดในประเทศนี่ก็คือแบรนด์ของเราเองก็คือใช้โลโก้แบรนด์แอสตา
ครับ อืมแบรนด์แอคตราใช่ไหมครับ
นะฮะ แอสตาแอสตาครับ ASTA
แอคตาอ๋อแอคตาที่เห็นอืมที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยฮะครับ
นะฮะ นะก็มีคนมาถามเหมือนกันว่าแอสตานี่เป็นมาอย่างไง
อ่าใช่ฮะมีที่มาไง
นะฮะเราแรกๆคิดแบรนด์เนี่ยก็คือเริ่มต้นจาก เรา
ครับ
ก็เลย A ก็คือมาจากอนันต์
อ๋อเอก็คือคุณอนันต์
อ่า ใช่
คือที่มีอักษรเอนำหน้าอ่าครับ
ใช่และลูกชายคนโตก็ชื่อ A เหมือนกัน
อืมอืม
ก็เลยใช้อักษร A นำหน้า
ครับ
นะฮะส่วน STA ก็คือมาจากนามสกุลสินธนาอมร
ครับ อ๋อ อืมอ๋อเลยเป็นที่มาของแบรนด์ตัวนี้
ก็ที่มาของแบรนด์ตัวนี้ครับ
ครับ ครับโอ้นี่เป็นเด็กๆชอบเล่นครับเป็นตัวอักษรต่างๆซึ่งทำจากโฟมใช่ไหมฮะ
ทำจากโฟมยางตัวนี้ทั้งหมดนะฮะ
อืมครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของเด็กๆที่ เวลาเด็กเล่นในที่ต่างๆก็จะซื้อสินค้าพวกประเภทนี้เอาไปใช่ไหม
ครับ
ครับ
พ่อแม่จะซื้
โอ้โหสวยมากเลยนะ
อไปให้เด็กๆปูในห้องกันเด็กตกเด็ก
โอ้ อ๋อ
อะไรต่างๆนะฮะ
อ๋อเวลา เด็กล้มหรือเด็กตกมามันจะนุ่ม
ครับ
ซึ่งจะไม่เป็นอันตรายสำหรับเด็กๆเวลาเด็กวิ่งเล่นเด็กเดินเล่นใช่ไหมฮะ
ครับก็จะมี ครับก็จะมีทั้งหมีพูทั้งมิกกี้มีหลายตัว
อืม โอ้โห
นะฮะ
เห็นแล้วน่ารักเลยนะ
ฮะจะเด็กๆจะชอบ
<laughs> เออ
นะฮะอย่างอันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้โลตัสนะฮะอันนี้แบรนด์ทำให้โลตัส
อ่า อืม ครับอืม สำหรับให้เด็กๆลอยน้ำ
ครับ
เวลาหัดว่ายน้ำใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ทำออกตลาดมันจะดูแล้วเหมือนจริงเหมือนกับ
โอ้โห เหมือนกับเด็กเวลาเล่นกันนะเวลามันจะมีตัว รับเป็นตัวเล่นเป็นตัวอะไรแต่นี้มันไม่ใช่เหล็กไม่ใช่ไม้เป็นโฟม
ฮะ ใช่เป็นโฟม
แต่เหมือนมากเหมือนโลหะมาก
แต่ทำให้เหมือนโลหะ
เพราะว่าดีมันจะช่วยป้องกันสำหรับเวลาเด็กเล่นซนเล่นอะไรกันก็ไม่
ไม่เป็นอันตราย
เป็นอันตราย
คือตัวนี้จะดัดแปลงเป็นโฟมว่ายน้ำก็ได้หรือว่าดัดแปลงแบบเป็นโล่เด็กก็ได้
อืม เป็นโล่เด็ก
หลายอย่าง
<laughs> นอกเหนือจากเราได้ทำให้เด็กเห็นสวยงามแล้วก็ยังให้
พัฒนาการ
พัฒนาการทางสมองสำหรับเด็กด้วยว่า
ใช่ ครับ
อันนี้ต้องต่อตรงนู้นตรงนี้มันก็ ใช้พัฒนาไปเรื่อยๆว่าเด็กมีความคิดมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ย พอโรงงานมีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็มี generation ใหม่
อืม
ที่เพิ่งจบ
ครับมาโอ้ทั้งคนรุ่นเก่าแล้วมารุ่นใหม่เพื่อต่อยอดธุรกิจขึ้นไปใช่ไหมฮะครับ
นะฮะก็เข้ามาดูแล ครับก็ ครับก็แนะนำให้ generation ใหม่เนี่ยเข้ามาดูแลด้านสายการผลิตนะฮะก็ชื่อศิวเรศหรือเรียกกันน้องฮะหรือเรียกชื่อเล่นว่าน้องเอ
อืม ครับ คือ ศิวเรศใช่ไหมครับ ศิวเรศ น้องเอน้องเอเห็นบอกว่าเป็นรุ่นใหม่เพิ่งจบมานะ
ใช่ครับเพิ่งจบจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับเมื่อประมาณปีที่แล้วเอง
จบมาจาก อืม อืม
นี่ก็ครบปีพอดี
ครับ
ส่วนด้านสายการตลาดก็จะคุณวันดีนะฮะก็จะทำด้านสายการ
ครับ อ๋อ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีขออนุญาตสวัสดี
ก็จะดูแลด้านการตลาดทั้งหมดนะฮะ
ครับอืมครับเดี๋ยวยังไงพาพี่ไปชมหน่อย
ได้
ครับครับ เรื่องการบริหารจัดการสต็อกที่ น้องเอมาดูแลเนี่ยมีการบริหารจัดการสต็อกยังไงบ้าง
ก็เราก็ต้องมีการ planning ล่วงหน้าครับว่าสินค้าในฤดูกาลนี้นี้อย่างเช่นช่วง
ครับ
summer ที่ผ่านมานะครับโฟมว่ายน้ำจะขายดีมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าว่าเราควรจะเตรียมโฟมว่ายน้ำไว้ประมาณไหนเพื่อรองรับกับลูกค้า
อืม อืม ครับ ครับ อืม
โดยอิงจากสถิติปีที่ผ่านๆมาครับ
อืมอืม
เพื่อทำการผลิตโฟมล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ขาดช่วง
อืม
เพื่อตอบสนองลูกค้าได้เต็มที่ครับผม
คุณอนันต์ครับนอกเหนือจากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารจัดการแล้วครับเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่คุณอนันต์มีก็คือการมองการไกลนะครับคุณอนันต์มองว่า นอกเหนือจากที่ทำเรื่องของโฟมนะครับก็ยังทำออฟฟิศให้สำหรับผู้ที่ส่งออกนะครับมาเช่าสำหรับส่งออกถูกไหมครับน้องเอ
ใช่ครับก็คือ
รูปแบบจะเป็นยังไงฮะ
เราเล็งเห็นถึงโอกาสในอนาคตต่อๆไปนะครับที่ SME เนี่ยก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆธุรกิจใหม่ๆก็จะเป็นเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามนโยบายของรัฐบาลด้วยนะฮะ
อ่ะ ครับ ครับ
เราก็เลยมีการสร้างที่เป็นออฟฟิศอยู่ด้านหน้านะครับตอนนั้นกำลังสร้างอยู่
โอ้ที่กำลังก่อสร้างอยู่ใช่ไหมครับครับอืม
ใช่ๆเป็นที่สำหรับรองรับ SME หน้าใหม่ๆครับที่จะ
อ๋อ
มาเริ่มธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แล้วเราก็ อยากที่จะพัฒนาพื้นที่บริเวณเนี้ยครับให้ครึกครื้นมากขึ้นแล้วก็มีแผนเรื่องของการจัดตลาดนัดเล็กๆน้อยๆแถวนั้นด้วย
ครับ อืมอืม โอ้ต่อไปนี่ก็จะเป็นรองรับพวก SME เล็กขนาดเล็กแล้วก็มีคนมาซื้อขายสินค้าภายในที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วรูปแบบของออฟฟิศที่จะทำขึ้นเนี่ยเรา SME ขนาดไหนที่สนใจแล้วจะมาทำยังไงบ้างฮะ
ก็คือสตาร์ตอัปเลยอะครับคนที่อยากเริ่มธุรกิจเล็กๆเหมือนกับ
อืม อืม
ช่วงที่คุณพ่อเริ่มมานะครับอาประมาณนั้นก็จะมาเช่าพื้นที่เล็กๆ
ครับอืม อืม อืม
อย่างเช่นแบบ งานที่มันไม่ต้องใช้ process ใหญ่มีเครื่องจักรไม่กี่ตัว1เครื่อง2เครื่องอะไรงี้ก็สามารถได้เลยเริ่มได้เลย
ครับ ออกมาที่นี่ได้เลย
ได้เลย
มาเช่าพื้นที่ที่นี่แล้วก็ทำได้เลย
ใช่ครับ ครับ
อืมแล้วก็ แล้วทางที่นี่ก็สามารถเปิดรับให้ทั่วไปโอเพนทั่วไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ